เที่ยวเมืองไทย ท่องไปในธรรมชาติ เราขอประกาศ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ให้โลกรู้ไว้ เมืองไทยนั้นมีความงาม ติดสอยห้อยตาม ไปกับมานพคำหอม
แม่น้ำป่าไม้ ภูเขาท้องทะเล ท่องเที่ยวอย่างมีคุณค่า อนุรักษ์ธรรมชาติ เมืองไทยยั่งยืน
เที่ยวไทยไปกับมานพคำหอมวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์ได้เป็นประธานเปิดรายการท่องเที่ยวก๊อกแก๊กทัวร์ Unseen Thailand ปราจีนบุรี ณหน้าอาคารสำนักงานใหญ่ททท.กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาภายใต้การดำเนินงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มุ่งหวังที่จะบุกเบิกเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนที่มีศักยภาพกับการท่องเที่ยวและเพิ่มจุดขายใหม่ในความเป็นวิถีไทยอีกทั้งปลุกกระแสท้องถิ่นขึ้นมาต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยยึดหลักของคำว่าก๊อกซึ่งสื่อความหมายถึงการเคาะประตู และแก๊กแทนเสียงเปิดประตูบ้านต้อนรับผู้มาเยือนโอกาสนี้ท่านรัฐมนตรีมาแปลกท่านขอยืนถ่ายรูปกับสื่อมวลชนบ้างครับหลังจากคณะได้ออกเดินทางโดยรถตู้คาราวานไปตามเส้นทางอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเลี้ยวผ่านฉะเชิงเทราเข้าสู่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีที่วัดบางกระเบาพระอารามหลวงและเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างท่านรัฐมนตรีเคาะประตูก๊อกก๊อกเด็กหญิงขอประทานโทษ นางสาวจิตรา พรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้เปิดประตูดังแก๊กออกมาต้อนรับท่านรัฐมนตรีและแขกผู้มาเยือนสาเหตุที่ผมเรียกเด็กหญิงก็เพราะว่าท่านผู้ว่าท่านแต่งชุดคอซองเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำท่านรัฐมนตรีและคณะเดินชมสินค้าโอท็อปชมการกวนกระยาศาสตร์การทอเสื่อ เครื่องจักสานอื่นๆผู้ว่าราชการจังหวัดในชุด เด็กหญิงจิตราพรหมชุติมา กล่าวรายงานว่า
จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดเก่าแก่จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นชื่อเมืองที่ปรากฏในกฎหมายตราสามดวงและพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหมายถึงเมืองตะวันออกหรือหัวเมืองตะวันออกเป็นเมืองสำคัญมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาตัวเมืองเดิมตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำบางประกงในเขตบ้านบางคลางในปัจจุบัน เมืองปราจีนบุรีนั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้มีดำริที่จะให้มีการสร้างเมืองปราจีนบุรีขึ้น แต่ได้มีการสร้างเมืองจริงๆขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2413 แล้วสร้างเมืองเสร็จในปี 2415 ตามข้อสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมืองปราจีนบุรีได้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ปีพ.ศ. 1893 ถึง 2556 เมืองปราจีนบุรีมีอายุถึง 663 ปีแต่ถ้านับทำเนียบศักดินาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถดังปรากฏในพระอัยการนาทหารหัวเมือง เมืองปราจีนบุรีตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 1997 ถึงปัจจุบันในพ.ศ. 2556 เมืองปราจีนจะมีอายุถึง 559 ปีแต่ถ้านับตั้งแต่การสร้างเมืองเก่าบริเวณสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีที่เห็นในปัจจุบันตั้งแต่พ.ศ. 2410 ถึง 2256 เมืองปราจีนมีอายุเพียง 146 ปีเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามในพื้นที่เมืองปราจีนบุรีตามหลักฐานของโบราณคดีได้ปรากฏร่องรอยว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยธารวดีแล้ว ดังท่านจะได้เห็นในการเส้นทางท่องเที่ยวที่เป็น Unseen Destination
จบแล้วท่านรัฐมนตรีกล่าวชมวิสัยทัศน์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่า
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เด็กหญิงจิตราพรหมชุติมา ยุวมัคคุเทศก์คนสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่น่าชื่นชม ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจากเด็กหญิงกลายมาเป็นนางสาวในชั่วพริบตา ได้ริเริ่ม ที่จะพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จากอันซีน ให้ก้าวไปสู่ระดับสากล ของประเทศไทย ปราจีนบุรี เป็นจังหวัดที่เพียบพร้อม ทั้งธรรมชาติ อาหาร และสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือน้ำใจของคนในพื้นที่ วันนี้ ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นางสาวจิตราพงษ์ชุติมา
จบแล้วท่านรัฐมนตรีเคาะกระบอกไม้ไผ่
5 4 3 2 1 ค่ะขณะนี้นะคะโครงการก๊อกแก๊กทัวร์เส้นทาง Unseen Destination at ปราจีนบุรีก็ได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
จากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนำท่านรัฐมนตรีไปกราบขอพรพระพุทธประทีปพระประธานแห่งวัดบางกระเบาหรือหลวงพ่อจาดอดีตเจ้าอาวาสผู้แก่กล้าด้านอยู่ยงคงกระพันชมเก๋งเรือโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เคยเสด็จประพาสวัดนี้แล้วพระราชทานแด่พระครูสิทธิสารคุณอดีตเจ้าอาวาสเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2451 เดินชมค้างคาวแม่ไก่จากนั้นเดินทางไปสักการะต้นโพศรีมหาโพธิ์ณวัดต้นโพเป็นต้นโพขนาดใหญ่วัดโดยรอบประมาณ 20 เมตรสูง 30 เมตรสันนิษฐานว่าเป็นหน่อจากต้นศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้จากพุทธคยาประเทศอินเดียซึ่งปลูกมาแล้วตั้งแต่ก่อนพุทธศักราช 2000 มีระเบียงคดรอบต้นโพชาวบ้านมักเรียกวิหารคดได้แบบมาจากศรีลังกาคือการกั้นเขตให้เกิดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในเป็นลานเรียบรอบต้นโพในแต่ละวันจะพบเห็นการกราบไหว้ บางรายก่อนจะบรรพชาก็มาสักการะ3 รอบก่อนเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรและภิกษุศิษย์พระตถาคตเจ้าในที่สุด แน่สาวในชุดขาวเต้นได้สะเดาจริงๆท่านผู้รู้กล่าวถึงต้นโพต้นนี้ว่า
ครับต้นศรีมหาโพธิ์ที่เรามากราบนมัสการตรงนี้นะครับถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับต้นศรีมหาโพธิ์นะฮะก็ตามประวัติแล้วนะครับต้นนี้นะฮะถือว่าเป็นต้นแรกที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยที่เป็นกิ่งนะฮะแล้วสุดท้ายนะครับต้นนี้นะครับถือว่าเป็นต้นที่เก่ากว่าอินเดียอีกนะครับเพราะว่าอินเดียที่พุทธคยาเนี่ยนะครับถือว่าเป็น generation ที่4หรือว่าตายไปแล้ว4รอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่เก่าแก่กว่านะครับแล้วก็แต่ว่าต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คืออยู่ที่ศรีลังกานะครับต้นนั้นถือว่าเป็นต้นแรกนะครับผมนะครับ
อันนี้ต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 1,500 กว่าปีมาแล้วนะครับ
แล้วแก่กว่าอินเดียเท่าไหร่
แก่กว่าอินเดียแน่ๆเพราะว่าอินเดียตายไป4รุ่นแล้วครับ
พักสักครู่
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจมา
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกโผบินบินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ
หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆ ก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
สนับสนุนโดย นิตยสารชุมทางอาชีพ ฟูจิทัวร์
จากศรีมหาโพธิ์วัดต้นโพออกเดินทางไปสักการะรอยพระพุทธบาทคู่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็นกลุ่มโบราณสถานทางพุทธศาสนาขนาดใหญ่ที่สร้างซ้อนทับกันหลายสมัยเริ่มตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นต้นมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างศิลาแลงและอิฐส่วนใหญ่คงเหลือเฉพาะรากฐานอาคารระหว่างการขุดแต่งได้ค้นพบรอยพระพุทธบาทคู่สลักอยู่บนศิลาแลงที่ฝ่าพระบาทสลักรูปธรรมจักรนูนทั้งสองข้างนับเป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็นรูปรอยเท้าคู่เหมือนธรรมชาติทั้งสองข้างแต่นิ้วไม่เท่ากันและเรียงไม่เสมอกันใกล้กันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พบพระพุทธรูปและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมากมายภายในบ่อนอกจากนี้ยังมีสระมรกตเป็นสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสระบัวและอาคารศรีมโหสถซึ่งเป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุที่ค้นพบในบริเวณนั้นคณะก๊อกแก๊กทัวร์ได้รับประทานอาหารกลางวันณโบราณสถานสระมรกตกลุ่มแม่บ้านให้คณะได้รับประทานไข่ต้มกันฟรีๆมีหรือท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาดร.สุวัฒน์สิทธิหล่อจะยอมอ่อนข้อท่านก็เลยจ่ายไป 1,000 บาทท่านโฆษกกระทรวงการท่องเที่ยวได้ทำการแจกไข่ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ยินล้วงเลยครับล้วงเลยล้วงเลยครับ
ไข่มงคลที่ไหนอ่ะ
ไข่ของท่านประหลัดครับไข่ของท่านประหลัดครับ 1,000 บาท ท่านซื้อเรียบร้อย
ถ่ายรูปกับท่านประหลัดนะครับ
ท่านประหลัดหยิบไข่ออกมา เดี๋ยวผมเอามือคลึงไข่ก่อน
คณะได้ประกาศเรื่องไข่เรื่องหมวกเรื่องข้าวหลามโบราณกันนานพอสมควรแล้วเดินทางเข้าเมืองปราจีนบุรีตรงไปที่พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณริมถนนปราจีนบุรีประจันตคามเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณพิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้มีอาคารจัดแสดงของโบราณสมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยังเป็นหนุ่มเป็นสาวว่าเขามีวิถีชีวิตกันอย่างไรชมการจุดตะเกียงเจ้าพายุที่ให้แสงสว่างเจิดจ้าในยามค่ำคืนนะนางผีเสื้อสมุทรสุดเศร้ายืนเฝ้าพระอภัยมณีแล้วผมเดินลี่ไปชมมังคุดทุเรียนยักษ์ปักสีนะ มีจระเข้ด้วยครับ ชมเรือโบราณและอื่นๆตื่นจากภวังค์แล้วเดินทางไปชมชิมช็อปแชะ แชะคืออะไรแชะก็คือถ่ายภาพดังแชะนั่นสิครับบนถนนผลไม้บ้านหนองจวงหนองกันเกลาผลไม้ตามโครงการอร่อยทุกไร่ชิมไปทุกสวนกระท้อนปุยฝ้าย2 กิโล3 กิโลร้อยนะนะนะต้นมังคุดทำไมออกลูกเป็นเงาะทุเรียนหมอนทองกิโลละ100 บาทนะท่านรองผู้ว่าททท.คุณธวัชชัยอรัญยิกเลือกซื้อตั้งหลายลูกเอาไปฝากใครกันครับท่านสวนผลไม้แห่งนี้เป็นของคุณมนัสหวดจึงใจถึงจริงๆนำทุเรียนมังคุดกระท้อนเงาะขนุนลองกองมาให้ริมลองกันมากมายท่านรัฐมนตรีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำพิธีตัดทุเรียนเป็นเกียรติแก่สวน คุณมนัสจึงหวดบอกกับผมว่ามีพื้นที่สวนผลไม้30 ไร่มีรายได้ปีละ 600,000 บาทโอ้โหไม่เลวครับ
เข้ามาช่วยนิดหน่อย
แต่ช่วงการดูแล
แล้วคนไหนภรรยาพี่อ่ะ
เอ๊ะไปไหน
บึนใช่
ท่านสวนตัวนี้ทำกี่คนครับ
สอง
ใครบ้างฮะ
กับภรรยาผม
อ๋อกี่ไร่ครับทั้งหมด
30
30เราดูไหวดูแลไหวอ่ะ
ก็ต้องไหวอ่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหว
ปีละเท่าไหร่ครับประมาณรายได้
รายได้ประมาณ600,000
โอ้ สุดยอดสุดยอด
มีอะไรบ้าง
มีลูกชายไหม
มีลูกชายมีลูกสาวทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
ทุเรียนมันที่หลักๆก็คือทุเรียนมังคุด นะครับมังคุดเงาะกระท้อน ลองกอง นะครับที่เป็นหลักๆส้มโอนิดหน่อย แต่แปลงข้างในจะเห็นแปลงข้างในไม่อย่างนี้เราเดินเข้าไม่ได้เพราะว่าผมจะปลูก มังคุดไว้กับโคนทุเรียนหมดเลย
เพื่ออะไร
คือรดน้ำครั้งเดียวได้สองอย่าง
เมืองไทยยั่งยืน
แล้วท่านปลัดกระทรวงเดินชมนกชมผลไม้อย่างมีความสุข พลางซ้อมร้องเพลงกับป๋าอาทรบอกว่าจะไปร้องในงานวันเกิดครบ 80 ปีของคุณป๋าครับ
อ๋อได้เลย
บุญนี้บาปนำที่มาไม่เจอนวลนา
ใจ ไม่ใจ โอ้โห
ทั่ว
เดิน
สารนา
ตาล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 ัง
ตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง
ตั้งแต่ดิน ลัง
ที่อ้างว้า
อ่านวาง
งอารมณ์
แต่ โอ้เดี๋ยวสองคนไปร้องด้วย
เจ้ามาเจอ
เดี๋ยวสองคนไปร้องเลยท่านรองท่านประหลัด
ใจเฉยให้จำอุรา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า เอาไพรบางไว้ส้นชม ขอจอมไพรพนมยอมสิ้นสมสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใสสาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ทำข้าเถิดนะพระใส
เพลงนี้จะร้องในวันเกิดผม
ที่น้ำตา
ไม่ใช่
ปา
เพลงนี้
จากใจ
พิสิทธิ์กีรติการคนก็บอกว่า
ขอลา
ทำไปได้
เทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยามแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา
โอ้เดี๋ยวร้องได้แล้ว
จากสวนผลไม้แล้วเดินทางไปบ้านดงกระทงยามอำเภอศรีมหาโพธิ์กลุ่มชุมชนไทยพวนล้วนดีใจฟ้อนให้การต้อนรับอย่างเอิกกระเริกเป็นที่เบิกบาน จากนั้นเป็นการผูกข้อมือสู่ขวัญบ้านดงกระทงยามเป็นนครตะกร้อตะแกรงศิลปะความประณีตศิลป์แห่งหัตถกรรมที่ลือลั่นไปทั่วเมืองเรียนรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยพวนการละเล่นอันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นรวมทั้งอาหารการกินที่พึ่งพิงธรรมชาติเกษตรกรรมแบบชีวภาพอาชีพเสริมเพิ่มรายได้อาชีพหลักกับผลิตภัณฑ์ตะกร้อตะแกรงและเลือกซื้อของฝากสินค้าโอท็อปหรือ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ชมการแสดงยามแลงกินข้าวยามสิ้นแสงอาทิตย์แล้วจึงเดินทางกลับการจัดกิจกรรมก๊อกแก๊กทัวร์ครั้งนี้เป็นแนวคิดของนายสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่มุ่งเน้นส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นและยืนยันว่าจะกระทำต่อเนื่องให้ครบถ้วนทุกภูมิภาคของประเทศไทยกับเป็นการนำร่องให้บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวที่ร่วมเดินทางและคิดวางแผนขายรายการนำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางไปในเส้นทางสายนี้และสำหรับก๊อกแก๊กทัวร์ครั้งต่อไป จะเดินทางไปเคาะประตูบ้านที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงครามในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้พักสักครู่ช่วงหน้าสบายสบายสไตล์มานพคำหอมครับ
ถ้าวันหนึ่งคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้
เมื่อดวงใจมา
หัวใจเต้นแรงบ่อยๆ
ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกล
หน้าแดงโดยไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ หัวใจฉันก็ลอยู่ไปถึงแดน
จๆก็ยิ้มได้โดยไม่มีเหตุผล
ใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
นั่นแหละความรู้สึกของการตกหลุมรัก เมืองไทยทำให้คุณตกหลุมรักได้ทุกวัน ออกไปสัมผัสแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทย
สนับสนุนโดยนิตยสารชุมทางอาชีพ ฟูจิทัวร์
ช่วงสบายสบายสไตล์มานพคำหอมยังอยู่ในช่วงเปิดประตูก๊อกก๊อกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในชุดเด็กนักเรียนคอซองเปิดประตูแก๊กต้อนรับแล้วท่านรัฐมนตรีกล่าวถึงเด็กหญิงจิตราพรหมชุติมาว่า
เด็กหญิงจิตราพรหมชุติมา เด็กหญิงจิตราพรหมชุติมา ยุว มัคคุเทศก์คนสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่น่าชื่นชม ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจากเด็กหญิงกลายมาเป็นนางสาวในชั่วพริบตา ได้ริเริ่ม ที่จะพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรี ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จากอันซีน ให้ก้าวไปสู่ระดับสากล ของประเทศไทย
ช่วงรัฐมนตรีพูดเด็กหญิงจิตตาพรหมชุติมาเกี่ยวกับความเชื่อว่าถ้าได้รอดเก๋งเรือพระที่นั่งรัชกาลที่ 5 แล้วจะทำให้โชคดีและนี่เป็นกลุ่มที่มีความเชื่อมีผอ.ธัญภานิโครธานนท์เป็นหัวหน้ารองลงมาคือน้องต่ายรสวรรณนักเขียนและนักจัดรายการวิทยุครับ ในช่วงรับประทานอาหารกลางวันที่สระมรกตมีกลุ่มแม่บ้านมอบไข่ต้มให้ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระบุงหนึ่งกระบุงเล็กท่านปลัดก็ได้มอบเงินให้ 1,000 บาทเป็นค่าตอบแทนโฆษกกระทรวงท่องเที่ยวได้กล่าวประกาศแจกไข่ว่า
การแย่งไข่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ยินล้วงเลยครับล้วงเลยล้วงเลยครับ
ไข่มงคลที่ไหนอ่ะ
ไข่ของท่านประหลัดครับ 1,000 บาท ท่านซื้อเรียบร้อย
ถ่ายรูปกับท่านประหลัดนะครับ
ท่านประหลัดหยิบไข่ออกมา เดี๋ยวผมเอามือคลึงไข่ก่อนท่านประหลัดหยิบไข่ออกมา เดี๋ยวผมเอามือคลึงไข่ก่อน
1
ท่านปลัดกระทรวงพร้อมด้วยคุณป๋าอาทรจุลโลบลและคุณวรางคณาสุเมธวันนักประพันธ์ได้ซ้อมร้องเพลงที่จะไปร้องในงานวันเกิดครบรอบ 80 ปีคุณป๋าอาทร
หอยอยู่นา ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน
ต้องเป่าปากก็เปล่าครับ ยังไม่ครบสูตร
เมาทุเรียนมาเนี่ย เมาทุเรียนมาเนี่ย
จบเพลงแล้วท่านปลัดบอกว่าเมาทุเรียน
ใส่ถุงเองนะ เอาเชิญทุเรียนข้างในก่อน
ยังอยู่ที่สวนผลไม้คุณมนัสจึงหวดท่านรองผู้ว่าททท.คุณอภิชาติอินพงพันธ์เห็นต้นมังคุดออกลูกเป็นเงาะและลองกองแล้วชอบใจไปยืนข้างๆแล้วบอกกับผมว่าหลังเกษียณอายุจะไปทำสวนบ้าง
เป็นต้น ไม้ Amazing นะครับผลไม้ Amazing ต้นเป็นมังคุด ออกลูกมาเป็นเงาะ ลองกอง ที่สวนอินพงพันธ์ครับ
ครับ อินพงพันธ์อยู่จังหวัดไหนครับอินพงพันธ์
สิงห์บุรีครับ
นี่เรามาปราจีนนะครับ
เกษียณไปจะไปทำ
อ๋อตั้งใจไว้
ว่าก็มะม่วงหนึ่งต้นยังไม่รู้กี่พันเสียบไปได้
ครับ
เพราะนั้นผมก็คิดว่าเราน่าจะเสียบต้นเงาะไปใส่ต้นมังคุดเสียบกิ่งลองกองใส่ต้นมังคุดก็จะออกมาเป็นเงาะลองกองครับ
สาวในชุดขาวที่เต้นหน้าขบวนแห่นาคท่านนี้เต้นได้เสด็จจริงๆแถมเล่นกล้องกับมานพคำหอมด้วยครับ ความวุ่นวายสงบได้ด้วยใจใฝ่ธรรมดังเช่นสาวสวยที่กำลังจุดธูปเทียนสักการะพระพุทธรูปท่านนี้ครับในช่วงเดือนแห่งวันแม่มีกิจกรรมท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง 1-15 สิงหาคมชมทุ่งดอกกระเจียวสื่อรักวันแม่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี 2-4 สิงหาคมมีงานเทศกาลเที่ยวหอยหินกินลำไยไหว้หลวงปู่ขาวจังหวัดหนองบัวลำพู 3-4 สิงหาเที่ยวชมพิมพ์ขนมเค้กจังหวัดตรัง 12 สิงหางานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 สิงหาชมมหกรรมวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมที่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่องเที่ยวทั่วไทยโทรไป 1672 ครับขอบคุณที่กรุณาติดตามชมปูนปูน
เที่ยวเมืองไทย ท่องไป ในธรรมชาติ เราขอประกาศ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ให้โลกรู้ไว้ เมืองไทยนั้นมีความงาม